สะระแหน่ของเรานะคะ
ผู้ใดจั่งใด
ใส่สะระแหน่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้ำผึ้งพระจันทร์นะคะ วันนี้จะทำซุปมะเขือค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บสะระแหน่ที่สวนหย่อมเล็กๆของเรากันนะคะ ไปกันเลยจ้า สะระแหน่ของเรานะคะ ดูสิ <laughs> น่ารักจิ้มลิ้มจังเลยค่ะ
สรรพคุณของสะระแหน่ ช่วยบำรุงและรักษาสายตา ช่วยบรรเทาอาการเครียด ช่วยบรรเทาอาการแก้หวัด น้ำมูกไหล อาการไอ และยังช่วยรักษาหอบหืดด้วยนะคะ
ได้มาแล้วค่ะสะระแหน่
วัตถุดิบในการทำซุปมะเขือนะคะ มีปลาทูเจ มะเขือเปราะ พริก สะระแหน่ ผักชี ใบเขี้ยวเลื่อย
มะเขือนะคะ เราได้มะเขืออ่อนๆมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันเลย แล้วก็ผ่าครึ่งอย่างนี้นะคะ มันจะได้สุกง่าย มะเขืออ่อนๆเลยจ้า
สรรพคุณของมะเขือเปราะ ถ้าเราทานอยู่เป็นประจำนะคะ จะช่วยต้านมะเร็ง บำรุงหัวใจ ลดความดันโลหิต และยังช่วยบรรเทาอาการของโรคเบาหวานได้อีกด้วยค่ะ
มาเสียบดีก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาไปย่างหอมค่ะ
อืม ผู้ใดจั่งใด
เราต้มน้ำให้เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือ แล้วเราก็ใส่มะเขือค่ะ ใส่ปลาทู ต้มไปจนกว่ามะเขือจะสุกนะคะ มะเขือของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้า ปิดไฟเลยจ้า เสร็จแล้วไปซุปมะเขือกันเลย พริกของเรานะคะ เราก็จะเอาปลาทูที่เราต้มลงมาโขลกก่อน
这次我真的睡着了。
ว้าว เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันก่อนนะคะ จะมีความเค็มของน้ำซุปนิดนึง เราจะมาปรุงเครื่องกันเลยจ้า
这一次，我真的睡着了。
ใส่ผงปรุงรสค่ะ
ผักชีกับผักชีฝรั่งค่ะ
ซุปมะเขือของเรา ใส่สะระแหน่ด้วยนะคะ สะระแหน่ น่ารักน่ารัก จากสวนมินิของเราค่ะ
เรามากินซุปมะเขือกับผักสดกันเลยจ้า ข้าวเหนียวร้อนร้อน ข้าวเหนียวก็สุกแล้วนะคะ มาคุยกิน กับซุปมะเขือ ใส่ปลาทูของเราค่ะ อร่อยจ้า อืม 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 กับผักชี อร่อยมากๆค่ะ อืม ฮะ อืม ต้มผักชีก็หวานค่ะ ซุปมะเขือ อืม โอ้ลวกเอาไปมาจ้าอืม ร้อนร้อนร้อน ซุปมะเขือเราอร่อยมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำผึ้งด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ